ซึ่งในปัจจุบันนะครับฉงชิ่งเนี่ยมีจำนวนรถยนต์ EV เนี่ยนะครับแบบส่วนบุคคลเนี่ยนะครับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วทำไมถึงมีจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะ
อืม
20% เนี่ยนะครับผม
ค่ะ
นะภายในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งใน key นั้นคือเขาสร้าง Infrastructure นะครับสำหรับในส่วนของการใช้รถ EV ควบคู่ไปกับการให้เงินนะครับ Subsidize ในการนะครับซื้อแล้วก็อุดหนุนให้ EV มีราคา ที่ค่อนข้างที่จะถูกลงนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันฝนสัสยมนเทพกุญชร และนี่คือรายการ JS100 Next ค่ะ episode ในวันนี้นะคะ เรามาตามกันต่อเรื่องของเมืองฉงชิ่ง ในเรื่องของการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด นโยบายที่น่าสนใจ แล้วรัฐบาลเขาเนี่ยมีวิธีการยังไง ให้ชักชวนชาวฉงชิ่ง ให้ความร่วมมือกับนโยบายเหล่านี้นะคะ วันนี้เราก็มาติดตามกันนะคะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์ภากร กัจฉลีค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของเพจอ้ายจงนั่นเองค่ะ แล้วในเรื่องของรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์เราอยู่ที่จสร้อยด้วยเนาะ
อืม
อาจจะมีบางคนสนใจเรื่องนี้ด้วยนะคะ พลังงานสะอาดต่างๆ ที่นี่เขามีวิธีจัดการยังไงคะ
ครับจริงๆฉงชิ่งเนี่ยก็เป็นมหานครหนึ่งนะครับที่ตอนเนี้ยเริ่มมุ่งเน้นในส่วนของการใช้พลังงาน เพื่อสะอาดเพิ่มมากขึ้นอย่างในส่วนของพวกขนส่งมวลชนต่างๆแน่นอนว่ามีรถไฟฟ้านะครับที่เข้าถึงได้ง่ายในทุกพื้นที่เลยนะครับผมเดินทางสะดวกมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้คนหันมาใช้ขนส่งมวลชนเพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นการลดทั้งความหนาแน่นของการจราจรแล้วก็ลดการนะครับปล่อยนะครับมลพิษ
ค่ะ
นะครับที่เราใช้พลังงานนะครับแบบ เก่านะครับแบบฟอสซิลแบบเก่าใช่ไหมนะครับแต่อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือเขามีการนะครับเพื่อเปลี่ยนในส่วนของนะครับทั้งนะครับเผื่อแท็กซี่แล้วก็รถเมล์ในเมืองนะครับให้มาใช้ EV เพิ่มมากขึ้น นะครับ
อืมค่ะ
โดยในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีการนะครับเปลี่ยนในส่วนของตัว ขนส่งมวลชน แบบเก่านะครับอย่างในช่วงปี 2022 นะครับก็จะมีการคือเขาก็ มีการปรับรถเมล์นะครับผมเพื่อเปลี่ยนให้เป็นแบบ Pure EV นะครับ Pure ไฟฟ้าเลยนะครับ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลักประมาณ500กว่าคัน
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราได้เห็นเลยรวมถึงนะครับการใช้รถส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับเขาก็มีในส่วนของนโยบายกระตุ้น ให้นะครับประชาชนเนี่ยใช้รถยนต์นะครับส่วนบุคคลแบบ EV เพิ่มมากขึ้นซึ่งไม่ใช่แค่นโยบายเฉพาะของทางฝั่งฉงชิ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นนโยบายกลางของจีนเลยอย่างถ้าเราย้อนกลับไปช่วงก่อนโควิดนะครับอันนี้ผมจะย้อนในช่วงก่อนโควิด
อืม
ค่อนข้างบ่อยนะเพราะอะไรเพราะจริงๆต้องบอกว่าพอพูดถึงนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมของจีนเขาทำมาค่อนข้างนานแล้ว และในช่วงก่อนโควิดถือว่าเป็นนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญเลยในตอนนั้นที่มีเรื่องของตัวนะครับสงครามการค้าจีนอเมริกาทำให้จีนพยายามที่จะพัฒนาในส่วนของนะครับเผื่อ
ค่ะ
product ของตนเองเพิ่มมากขึ้นและหนึ่งในนะครับเผื่อ product ที่เขาพัฒนาด้วยตนเองนะครับแล้วก็มุ่งเน้นมากก็คือ EV ในส่วนของตัวยานยนต์ไฟฟ้าเขามีการออกนโยบายในส่วนของเงินอุดหนุนนะครับจากส่วนกลางนะครับรวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นต่างๆก็รวมถึงนะฉงชิ่งด้วยในการให้เงินอุดหนุนประชาชนเนี่ยในการนะครับเปลี่ยนจากรถยนต์คันเก่า
ค่ะ
ที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันนะครับฟอสซิลแบบเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นในส่วนของ EV ดังนั้นราคา EV ในจีนเนี่ยค่อนข้างถูกมาก
ถูก
เพราะว่ามีเงินนะครับ subsidize นะครับเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับจากทางรัฐบาลด้วยนะครับทั้งทางรัฐบาลกลางแล้วก็ รัฐบาลท้องถิ่น อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลย นะครับและถ้าใครเคยไปในเมืองจีนเนี่ยเราสังเกตง่ายเลยว่านะครับป้ายทะเบียนรถยนต์ในเมืองจีนมีความแตกต่างกันเรื่องสี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับถ้าสมมุติว่านะครับเป็นแบบป้ายที่เป็นสีเขียวเนี่ยอันเนี้ยคือรู้ได้ชัดเลยว่านะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV ซึ่งในปัจจุบันนะครับฉงชิ่งเนี่ยมีจำนวนรถยนต์ EV เนี่ยนะครับแบบส่วนบุคคลเนี่ยนะครับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วทำไมถึงมีจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะ
อืม
20% เนี่ยนะครับผมนะภายในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในคีย์นั้นคือเขาสร้าง
ค่ะ
infrastructure นะครับสำหรับในส่วนของการใช้รถ EV ควบคู่ไปกับการให้เงินนะครับ subsidize ในการนะครับซื้อแล้วก็อุดหนุนให้ EV มีราคา ที่ค่อนข้างที่จะถูกลงนะครับ แล้วสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าสมมติว่านะครับรัฐบาลเนี่ยเอาเงินนะครับผมมา
ค่ะ
subsidize อย่างเดียวเลย ให้คนมาซื้อ
อืม
EV อย่างเดียวเลยนะครับแต่ปัญหาของคนที่ไม่กล้าใช้
ค่ะ
EV คืออะไร ก็กลัวว่าไม่มีสถานีชาร์จถูกไหมกลัวว่า
อืมไม่มีที่ชาร์จใช่ที่ชาร์จน้อย
เวลาวิ่งวิ่งไปทางไกลจะชาร์จยังไงอะถ้าสมมติไฟมันหมดนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนคนไทยเรา
ค่ะ ต่อคิวยาว
กลัวใช่ไหม ที่เรายังไม่ค่อยกล้าใช้รถยนต์
อืม
EV เพราะเรากลัวว่าเอ๊ะ ถ้าเราใช้ไปแล้ว แล้วทำยังไงดีล่ะถ้าสมมติมันในหมดกลางทางเพราะตอนนี้เราก็ยังเคยเจอปัญหาอะไรว่าสถานีชาร์จยังไม่ค่อยเยอะต้องต่อคิวต้องจอง
ใช่ๆ
กันนะครับผมบางคนมองว่ายังไม่ค่อยสะดวกแต่ในเมืองจีนผมต้องใช้คำนี้ว่าเขามีการนะครับคือลุยเพิ่มตัวเสานะครับชาร์จ EV เนี่ยตั้งแต่
ค่ะ
ในปีแรกๆที่เขามีเงินอุดหนุนให้นะครับทำรถ EV แล้ว ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะวิ่งไปที่ไหนนะครับตามเขตชนบทหรือนะครับตามถนนหนทางทางด่วนหรือบนภูเขาเนี่ยก็มีนะครับจุดชาร์จแบตรายทางโดยเฉพาะนะครับตามที่เป็นจุดนะครับเพื่อพักนะครับทางด่วนทางหลวงของจีนเนี่ย
อืม ค่ะอืมก็คือมีคือนอกจากจะมาโน้มน้าวให้ยูเปลี่ยนมาเป็นใช้รถ EV ไม่พอแต่ว่าเขามีการช่วย support ด้วยไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนก็ดีแล้วก็รวมถึงการสร้างสถานีชาร์จแล้วก็รวมถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยรับรองด้วยรองรับด้วยตรงนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเนี่ยคือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็จริงๆจีนเนี่ยเขามีนะครับเครือกองทุนที่สนับสนุนโดยรัฐบาลกลางรวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นอย่างเช่นนะครับฉงชิ่งนะครับเป็นตัวกองทุนที่พัฒนาในส่วนของพวกสตาร์ตอัปนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
และ ในส่วนของตัวพลังงานใหม่ นะก็ถือว่าเป็นนะครับสตาร์ตอัปที่จีนให้การสนับสนุนอย่างมากเลย ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเทคโนโลยีนะครับทั้งในส่วนของนะครับตัวยานยนต์ EV นะครับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ Clean Energy นะครับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยนะครับผมมีการพัฒนาอย่างค่อนข้างไวสตาร์ทอัพในจีนเนี่ยนะครับมีในนะครับสายพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากที่พัฒนาในแต่ละปีขึ้นมาทำให้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการนะครับชาร์จนะครับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ในจีนมันมีการพัฒนาและมีการนำมาใช้อย่าง
อืม
หลากหลายมากขึ้น อย่างในตอนนี้นะครับเราอาจจะไม่ต้องไปต่อคิวในส่วนของการเข้าไปชาร์จที่สถานีนะครับชาร์จแบบเดิมแล้วแต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการสลับแบตเตอรี่เลยครับ โดยตอนนี้เริ่มใช้จริงแล้วนะครับในเขตทางด่วนอะไรต่างๆในจีนคือพูดง่ายๆว่าเราสามารถเข้าไปสลับแบตเตอรี่ได้
โอ้ค่ะ
โดยใช้เวลาไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำซึ่งตัวผมเองเมื่อปีที่แล้วนะผมมีโอกาสได้ไปเห็นของจริงมาแล้ว
ใช้เวลาเท่าไรคะ
ในส่วนของนะครับคือเรานั่งอยู่บนรถเนี่ยนะครับเราขับรถ
ค่ะ
EV เนี่ยแล้วเราเข้าไปนะครับผมในคือมันจะเป็นลักษณะเป็นถ้าใครเคยใช้งานในส่วนของ เขื่อนล้างรถอัตโนมัติอะครับใน
อา ค่ะๆ
บ้านเราคือจะเป็นแบบนั้นอะครับเราขับรถเข้าไปปุ๊บนะครับผมทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติหมดคือมันจะมีเซ็นเซอร์ในข้างใต้รถเรานะครับผมคือมันก็จะมีการแบบเปลี่ยนในส่วนของนะครับใช้แขนกลนะครับเอานะครับแบตเตอรี่นะครับในด้านล่างรถของเราเนี่ยนะครับผมลงไปเปลี่ยนนะครับใช้เวลาประมาณสัก3นาทีนะครับแล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่
อืม
และเราก็สามารถวิ่งออกไปได้เลยครับ
อืม แล่นออกได้เลยตอนนี้ค่ะ
เนี่ยแหละครับ คือมันเป็นสิ่งที่มีการพัฒนาแล้ว
กำลัง กำลังนึกภาพเหมือนไปรถแข่งเลยอะแทบจะรถแข่งอยู่แล้วที่เขาจะต้องไปหยุดแล้วก็เปลี่ยนยางอะไรอย่างงี้แล้วก็รีบทำความเร็วอันนี้เหมือนกันเลย 3นาทีเองค่อนข้างไวมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผมปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้มาสำหรับในส่วนของรถยนต์โดยทั่วไปนะครับที่แบบส่วนบุคคลด้วยเพราะอะไรเพราะว่าคนก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเผื่อใช้รถอยู่เนาะ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่พัฒนาพวกนี้ขึ้นมาคนก็จะรู้สึกว่าก็ยังยึดติดอยู่กับในส่วนของที่เป็นเชื้อเพลิงแบบเก่าเพราะรู้สึกว่าสะดวกดีนะครับการ
ค่ะ
maintenance นะครับการใช้งานมันไม่ยุ่งยากแต่พอตอนเนี้ย พอเขาทำให้ตัว EV เองก็มีความไม่ยุ่งยากนะครับผมคนก็กล้าที่จะใช้เพิ่มมากขึ้นไงครับ
อืม อืมค่ะอาจารย์ฝนถามเพิ่มเติมอันนี้อยากรู้เองว่าที่เขามีการแยกสีป้ายทะเบียนเนี่ยอาจารย์คิดว่าจุดประสงค์
อืม
แบบเขาแยกไปเพื่ออะไรอะคะอันนี้นอกจากแค่เป็นการ
อืม
inform ว่านี่คันนี้ EV นะคันนี้สันดาปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือทำไมเขาถึงต้องทำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสิทธิพิเศษในเรื่องของตัวภาสงภาษีด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาต้องทำอะเพราะว่ามันจะได้เป็นในส่วนของนะครับการแบบส่งเสริมไปโดยปริยายเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ยมีนะครับรถ
อ๋อค่ะ
EV ออกมาวิ่งกันค่อนข้างเยอะแล้วนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็เป็นการช่วยดึงดูดไปด้วยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
อื ม อืม
นะครับ
ค่ะ อืม เหมือนเราเห็นคนอื่นเริ่มใช้เยอะแล้วเราก็ต้องมีความรู้สึกบ้างแล้วเฮ้ยใช้ตามดีกว่าแล้วก็รวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ได้เลยงั้นมาถึงแล้วก็เรียนรู้ไปแล้วว่าเขาทำอะไรบ้างทีนี้ มาที่ประเทศไทยกันบ้างค่ะอาจารย์อันนี้คืออยากรู้เลยว่าจากเรื่องเล่าทั้งหมดที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยอาจารย์มองว่าประเทศไทยเราเนี่ยสามารถนำมาเป็นแนวทางในด้านไหนได้บ้างอะคะมี key takeaway อะไรที่อยากจะให้เนี่ยประเทศไทยทำเป็น next step ของเรา
ครับในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าเมืองไทยของเราเนี่ยหนึ่งคือในการที่เราจะพยายามทำในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยเราควรทำตั้งแต่ที่เรียกว่าต้นน้ำก็คือสาเหตุ
ค่ะ
ว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของสภาพแวดล้อมเมืองไทยหรือปัญหาสภาพอากาศมันมาจากอะไร อย่างตอนเนี้ยเรายังคุยกันทุกวันนี้เลยว่ามันมีการเผา นะครับในถนนหนทางต่างๆนะครับผมนู่นนี่นั่นนะครับเผานะครับในพื้นที่นะครับการเกษตรตรงเนี้ยมันยังแก้ไม่ได้เลยถูกไหมควรที่จะมีการแก้ตรงนี้และ2เราควรจะมีการสร้าง
อืม
Infrastructure ให้รองรับ นะครับเราพูดถึงว่าเราอยากจะกระตุ้นให้คนมาใช้ EV นะครับหรือนะครับตัวพลังงานใหม่นะครับแต่ถามว่า
ค่ะ
Infrastructure รองรับมากน้อยแค่ไหน คนกล้าใช้หรือไม่
อืม
ข้อ3 เราได้เห็นในส่วนของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเมื่อไม่นานมานี้ ในส่วนของแก้ปัญหานะครับฝุ่นในกรุงเทพมหานคร ด้วยอะไรครับด้วยในส่วนของการให้คน ไปใช้รถไฟฟ้าฟรี
รถ ฟรีค่ะ
แล้วนี่คืออะไร นี่ได้เห็น point อะไรครับว่าจริงๆแล้วขนส่งมวลชนก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้ลดความหนาแน่นของการจราจรแล้วก็ลดปัญหา ของนะครับคือมลพิษทางอากาศได้ถึงแม้อาจจะไม่ได้ 100% เพราะสาเหตุของมลพิษทางอากาศก็อาจจะไม่ได้มาจากแค่ในเรื่องของการจราจรอย่างเดียวนะครับแต่มันก็อาจจะช่วยได้ดังนั้นบ้านเราควรที่จะ
อืม ค่ะ
แก้ไขในเรื่องของอะไรครับเผื่อต้นทุน ในการใช้บริการขนส่งมวลชนได้แล้วหรือยัง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ อย่างเช่นกรุงเทพมหานคร ข้อ 4นะปัญหาสภาพอากาศบ้านเราไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพ
อืม
นะผมบอกเลยไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพแต่ในเมืองจังหวัดอื่นๆก็มีอย่างเช่น
ค่ะ อืม
นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้นะผมอยู่เชียงใหม่ด้วยตนเองดังนั้นผมรู้เลยครับ
เชียงใหม่ อืม
ว่าปัญหาสภาพอากาศที่เชียงใหม่ยังคงมีปัญหา ในทุกปี และ ผู้คนในที่นี่บอกว่ามันก็ดูเป็นเรื่องปกติถูกไหมในทุกปีนะครับผมเราจะเจอปัญหาเรื่อง PM 2.5 ในช่วงมีนาคมในช่วงเมษายนของทุกปีแล้วกลายเป็นว่ามันมีคำว่าฤดูฝุ่น ในเชียงใหม่
อืม
แล้วไม่ใช่แค่คนไทยรู้เรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเราไปดูในโลกโซเชียลมีเดียของจีนแล้วคนจีนก็นิยมมาเที่ยวนะครับที่เชียงใหม่นะ แล้วคนจีนมี
ค่ะ
keyword เลยว่าฤดูฝุ่น นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะคนจีนมีการ
อืม ค่ะ
หา keyword เลยว่าฤดูฝุ่นในเชียงใหม่จะหมดเมื่อไหร่
โอ้โฮค่ะ
เราเห็นไหม ว่ามันเริ่มกระทบแล้วไหมและเมื่อมีการรู้ถึงขั้นที่ว่ามันเป็นฤดูกาล ดังนั้น
อืม
มัน ก็รู้ดิว่ามันต้องเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถูกไหม
ว่ามาเมื่อไหร่อาถูกค่ะ
ถูกต้องดังนั้นเราก็ทำไมเราแก้ไขไม่ได้ล่ะอันนี้คือ point
อืม
แล้วเกี่ยวเนื่องนะครับกับเรื่องนี้ก็คือข้อที่5นอกเหนือจากกรุงเทพ คิดว่าขนส่งมวลชนจังหวัดอื่น มีความสะดวกสบายไหม ไม่ค่อยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรามาเที่ยวเชียงใหม่ในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วถ้าเราไม่มีรถยนต์ส่วนตัว หรือเราไม่เช่ารถ หรือเราไม่เช่ามอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเราเดินทางยังไงล่ะ
ค่ะ อืม
ในเมืองเชียงใหม่อาจจะมี
รถแก๊ปอาบ้างรถแดง
นะครับรถแดงนะครับรถ อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วแต่รอบนอกล่ะ
ใช่ๆ
ขนส่งมวลชนยังไม่ค่อย ที่จะครอบคลุมแต่ในขณะเดียวกันของเมืองจีน
ค่ะ
รถไฟฟ้ามีนะครับแทบจะทุกเมืองเอกของแต่ละมณฑล
อืม
นะครับ แม้แต่นะครับฉงชิ่งนะครับซึ่งเป็นเมืองเขตภูเขา ซึ่งเขาต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างมากกว่าพื้นที่ราบถูกไหมครับนะแต่ยังทำได้เพราะเขาเห็นความสำคัญของขนส่งมวลชนถูกไหม
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าขนส่งมวลชนไม่ดีอ่ะมันก็ทำให้เกิดในส่วนของประเด็นอื่นตามมาเช่นอ่ะถ้าสมมติไม่มีขนส่งมวลชนคนต้องทำไง คนก็ยังต้องจำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัว
ต้องมีรถ ค่ะ
หรือมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นถูกไหมเขาแล้วประชาชนก็ต้องเลือกอะไรก็ต้องเลือกทางที่เขาคิดว่าก็มันง่ายต่อเขาอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันก็จะเกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับอันนี้ผมเลยขอฝากเอาไว้ว่าในเมืองไทยเราเนี่ยจริงๆแล้วเราอย่าไปมองแค่เรื่องของนะครับปลายน้ำว่าเนี่ย
อืม อา
มีรถยนต์ EV เข้ามาแล้วก็ใช้รถยนต์ EV สิ มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากใช้รถยนต์ EV คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยากใช้พลังงานสะอาดนะแต่บางทีมันไม่มีทางเลือก เพราะว่า ถ้าเราใช้รถยนต์ EV แต่มันชาร์จไม่ได้อะ มันมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นใครจะใช้ล่ะ
ถูก
Infrastructure มันยังไม่เพียงพอ และถามว่า
ค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนเป็น EV มันจะช่วยได้ทั้งหมดหรอก็ไม่ได้เพราะปัญหาสภาพอากาศบ้านเรามันยังมาจากเรื่องของอะไรครับการเกษตร
อืม
มันอยาก
ค่ะ
นะครับคือมันยังมาในเรื่องของอะไรครับการเผา ซึ่งเนี่ยแหละเราก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของการสร้างความเข้าใจระดับบุคคล
อืม
นะผมถึงยกตัวอย่างในเรื่องของที่ว่าที่ฉงชิ่งเนี่ยเขามีการพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นแบบท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะเขามีการในส่วนของการสร้างนะครับสวนหย่อมสวนสาธารณะอะไรต่างๆที่ นะครับในแต่ละชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วม มีการนะครับปลูกฝังต่างๆนะครับแล้วไม่ใช่แค่เป็นระดับเมืองหรือมณฑลนะครับแต่มีความสอดคล้องนะครับกันทั้งทั่วประเทศพอผมพูดถึงประเด็นในเรื่องของนะครับการมันมีต้นไม้นะครับในเมืองเยอะๆผมต้องบอกว่าหนึ่งในนโยบายหลักของจีนนะครับเป็นนับที่เป็นทั้งประเทศเลยนะก็คือการเพิ่มพื้นที่ป่า
อืม ค่ะ
การปลูกป่า รู้ไหมครับปัจจุบันนี้จีนมีการเพิ่มพื้นที่ป่าที่เยอะมาก และ เผื่อไม่ใช่แค่ทำออฟไลน์นะครับแต่มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้เกิดการกระตุ้นด้วยอย่างเช่นนะครับบน
ค่ะ
Alipay นะครับที่อยู่ในเครือของ Alibaba นะครับก็มีการทำในส่วนของการเป็น
อาลีบาบาค่ะ
mini app นะครับที่อยู่บนแอปพลิเคชันนะครับเป็นเหมือนเกมนะครับเป็นเกมที่มีการนะครับปลูกป่านะครับปลูกต้นไม้นะครับลดคาร์บอนนะครับในออนไลน์นะครับแล้วก็มีการไปปลูกป่าให้จริงๆในออฟไลน์ เนี่ย
อืม
มันมีการทำให้เกิดการนะครับปลูกฝังซึ่งจริงบ้านเราคนใช้ Social Media เยอะมากถูกไหมนะถ้าเรามีการปลูกฝังผ่าน
ถูก
Social Media นะครับมีการทำให้นะประชาชนเนี่ยนะครับผมได้เรียนรู้และเข้าใจ ว่าทางภาครัฐมีนโยบายอะไรที่ออกมาแล้วทำได้จริงประชาชนก็พร้อมที่จะทำตามนะผมว่านะครับแต่ในตอนนี้ประชาชนยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่า
อืม
แล้วสรุปแล้ว มันมีนโยบายอะไรบ้าง ที่
ค่ะ
เขาสามารถจะช่วยได้ ในตอนนี้มันกลายเป็นว่า
อืม
มันจะเน้นนโยบายแบบมหภาคนะครับในวงกว้างนะครับเป็นนโยบายแบบระดับจังหวัดให้งบประมาณลงไปนะครับจังหวัดให้อำเภออำเภอให้เทศบาลต่างๆเอาไปใช้ นะครับขออนุญาตนะครับเน้นใช้งบ นะครับแต่ถามว่าแล้วมันยั่งยืนไหม แล้วภาคประชาชนมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนซึ่งในเมืองจีนเนี่ยมันมีส่วนร่วมทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าอาลีบาบาเองนะครับก็มีการส่วนร่วมอยู่ตรงนี้นะครับมีการทำแอปต่างๆที่นะครับทำให้นะครับเผื่อประชาชนสามารถมาร่วมได้หรือองค์กรนะครับเพื่อสังคมนะครับ NGO ต่างๆนะครับผมก็มีความเกี่ยวข้องกันในตรงนี้แล้วแต่ในบ้านเราผมมองว่าบางทีมันไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกัน คือมันจะมีเฉพาะที่เป็นกระแส
อืม
นะครับอย่างเช่นสมมุติตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของนะครับเขื่อฝุ่นนะครับเขื่อมากๆเลยนะครับก็มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีแต่ถามว่า แล้วในอนาคตล่ะมันจะเกิดขึ้นอีกไหมมันก็อาจจะเกิดขึ้นอีกแล้วควรแก้ยังไงดีล่ะ
อืม ค่ะนั่นก็คือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมีสิ่งที่มารองรับด้วยควบคู่ไปกับการเชิญชวนชักชวนโน้มน้าวแล้วก็เป็นการสนับสนุนกันและกันความร่วมมือของทางภาครัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนอันนี้สำคัญเลยคือประชาชนต้องรู้เรื่องด้วยว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้แล้วอย่างที่ฉงชิ่งเองชาวจีนเองเขามีความตระหนักรู้ในเรื่องของประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะคะอาจารย์
ครับ โดยส่วนตัวผมนะครับผมก็เคยมีการพูดคุยกับเพื่อนคนจีนนะครับทั้งที่อยู่ในฉงชิ่งนะครับแล้วก็นอกฉงชิ่งเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเขามีความตระหนักในส่วนของนะครับสิ่งแวดล้อมกันอย่างมากเลยคือไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยโอเค
ค่ะ อืม
ผมเคยคุยกับเพื่อนคนจีนเพื่อนคนจีนบอกว่าตอนเนี้ยดีใจมากเลยที่อากาศบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นนะเพื่อนที่ปักกิ่งเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ที่ปักกิ่งถึงแม้ว่าจะยังมีเรื่องมลพิษอยู่บ้างนะแต่ก็ มีสภาพอากาศที่เป็นแบบฟ้าสีครามฟ้าใสเพิ่มมากขึ้น ที่ฉงชิ่งเองก็เหมือนกันเราจะเห็นได้เลยว่าเวลาถ้าเราค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับฉงชิ่งเราเห็นอะไรครับ
อืม
เราจะเห็นนะครับสีเขียวนะครับเผื่อแทรกอยู่ในแต่ละพื้นที่เลย เราจะเห็นได้เลยว่าการจัดภูมิทัศน์ของเขาเนี่ยน่าสนใจมากถึงแม้ว่าจะมีความเป็นเมืองแสงสี นะครับผมที่นะครับมีเป็นนะครับตึกรามบ้านช่องที่อยู่ตามนะครับ
ค่ะ
เขื่อนหน้าผาต่างๆเพราะเขาเป็นเขตแบบภูเขานะครับแทรกอยู่นะครับแต่
อาที่เป็นสีสวนสวยๆ
เราก็จะได้เห็นว่ามีในส่วนของการนะครับจัดสวนหย่อมนะครับพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็ทำให้ประชาชนเขาเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย มีอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็นะครับได้ทั้งในส่วนของการท่องเที่ยวแบบเป็นเมือง modern แล้วก็ nature แบบธรรมชาติด้วย นะครับฉงชิ่งเนี่ยไม่ได้มีแค่ในเรื่องของ
อืม
เขื่อนตึกรามบ้านช่องอย่างเดียวนะครับผมนะแต่
ค่ะ
ก็ยังคงมีการอนุรักษ์นะครับเขตธรรมชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยประชาชนเองเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีทั้งนะครับแบบชีวิตสมัยใหม่
อืม
แล้วก็นะครับชีวิตนะครับแบบที่นะครับยังคงอยู่กับธรรมชาติได้ นะครับผมซึ่ง นะครับตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับมันกลายเป็นกระแสในวงกว้างเลยไม่ใช่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะนับแต่นะครับเป็นทั่วทั้งประเทศจีนเลยคือประชาชนเนี่ยนะครับผม เขานิยมที่เรียกว่าตั้งแคมป์เพิ่มมากขึ้นแล้วเพราะอะไร
อืม
เพราะในช่วงโควิดเนี่ยนะครับหลายพื้นที่ทั่วจีนเนี่ยนะครับเขาต้องมีการล็อกดาวน์นะครับจะอยู่ในห้องนะครับอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับอยู่ในบ้านของตนเองเนี่ยนะครับก็เกิดการโหยหาธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ย มันเกิดเป็นเทรนด์ในการที่จะตั้งแคมป์ในเมือง
อืมค่ะ
เพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วในตอนนี้เราก็เลยได้เห็นว่าในส่วนของนะครับรัฐบาลท้องถิ่นของในแต่ละพื้นที่ของจีนนะก็พยายามที่จะจัดสรร ในส่วนของตัวพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นด้วยเพราะมันก็สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนแล้วก็เป็นเทรนด์ท่องเที่ยวแบบใหม่ด้วยเพื่อกระตุ้น
ต้องการของประชาชน อืม
Domestic Tourism ไปในตัวครับ
อืมเหมือนเขาก็ฟังด้วยว่าบชาวจีนของเขาเนี่ยพลเมืองของเขาเนี่ยชอบเที่ยวแบบไหนอะไรยังไงด้วยคือบางคนมองฉงชิ่งแล้วก็อาจจะนึกถึงเห็นแต่รีวิวไปเที่ยวที่เป็นเมืองแบบออก Dystopia หน่อยๆมีความไซไฟมากเลยสีสันสวยๆแต่จริงๆเขาก็จะมีด้านในเรื่องของความเป็นสีเขียวพื้นที่สีเขียวต้นไม้ขนาบสองข้างเช่นเดียวกันนะคะก็
ใช่ครับ
ก็คือดีใจที่ได้ยินว่ามีเริ่มรู้สึกว่าชาวจีนชาวฉงชิ่งเองรู้สึกว่าอะเราได้ท้องฟ้าสีครามฟ้าใสกลับมาแล้วก็หวังว่าอนาคตประเทศไทยจะเดินทางไปแนวทางแบบนี้ด้วยนะคะสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ที่ชมรายการ JS100 Next อยู่ไหมคะเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ อ่ โดยส่วนตัวในฐานะของคนไทยนะครับผมมองว่าเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมนะครับกับการ พัฒนาประเทศเราได้นะครับเราสามารถสะท้อนความคิดของเรานะครับผมเพื่อที่จะให้เกิดการร่วมมือกันได้และเราเริ่มจากตัวเราได้ก่อนเลยครับอย่างเช่นเราอาจจะไม่ชอบที่นะครับมีนะครับสภาพอากาศไม่ดีมีฝุ่นควันต่างๆรวมถึงเราคงไม่ชอบหรอก ถ้าภูมิทัศน์ของบ้านเราเนี่ยมีความนะครับเกิดสกปรกนะครับเต็มไปด้วยขยะต่างๆดังนั้นเริ่มจากตัวเราก่อนทำสิ่งเล็กๆนะครับก่อนเลยเช่นนะครับการแยกขยะนะครับหรือว่าเริ่มหาความรู้เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนในเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นต่างๆที่เริ่มจากตัวเราได้เลยคือไม่ใช่ต้องรอนะครับเผื่อนักวิชาการนะครับหรือว่านักนโยบายต่างๆเราสามารถเริ่มต้นได้จากตัวเราครับซึ่งผมรู้สึกว่าสามารถที่จะทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ครับ
ได้เลยค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ที่มาเล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะคะสนุกมากเลยนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และนี่นะคะคือเรื่องราวของเมืองมหานครฉงชิ่งประเทศจีนเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่ให้ความสำคัญและก็พัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยเราหวังว่า JS100 Next EP นี้นะคะจะเป็นการจุดประกายความคิดให้ทั้งประชาชนและก็หน่วยงานทุกๆหน่วยงานเนี่ยช่วยดูแลให้ประเทศไทยมีวันที่ฟ้าใสต่อไปพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ